ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เดี๋ยวไปหารูปในนั้นแหละ สักอันที่เราถ่ายงานมาเนี่ย ของเอา
บอกแล้วแอร์เมคอัพคือแอร์เมคอัพอยู่
นะพี่พีโชว์หน่อยเออใส่เลย
เวลา
ขาดาน
แล้วก็อันเนี้ยพี่พียกให้ฉันแล้วเอาอันนี้ไป
อันนี้คือ
ไม่อยู่เดี๋ยวต้องเอาไป
ว้ายสวยมาก
ทำงี้ทำงี้เหมือนที่ทำนี่ ไอ้เข้าไปอีกมันแสงมันไม่ได้
ทุกคนสงสารหญิงกับคิวป้ามาอยู่อะไรตรงเนี้ย
จริง นอยอ่ะ
สวยสวยมากขอบคุณน้องอยู่แล้วน้องคิวขอบคุณค่ะ ทุกคนปวดหัวกันไหมเสียงคล้ายกันมาก
ใช่ไหม
ก็เธอเสียเหมือนกันทั้งโลกค่ะ
ใช่ค่ะเสียงเหมือนกันทั้งโลกกระเทย
อ่ะตั้งหน่อยค่ะ
เอาเพชรอะไรนะคะ
พี่ต้องคว่ำหน้าปัดลงมาอีกนิดนึงอ่ะใช่อุ้ย
มันสะท้อนแสง
ไม่ ขึ้นอีกนิดนึงอ่ะโอเค
พี่พีทหล่อ
วายไอคิวถ่ายรูปสวยมาก
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ไอ้คู่กันไหน
หลังได้เสร็จก็คือหลังดอก
นี่ฟังนะพี่พีถ่ายรูปยืนอย่างนี้
เออไต่คิว
กูถ่ายอย่างนี้ แล้วพี่บอกว่าคิวมึงยืนนะอุ้ย คือแบบ
อ่ะ
เราอะก็ลองปลดแขนเสื้อดูมันก็จะเห็นนาฬิกามากขึ้น
จริงพวกแกมาทำไมคือเป็นฟิลใหญ่อยู่เลย
ว้ายสวยมากอยากได้รูปแล้วอะ
อันนี้อุ้ยอันนี้เราให้ดูได้ใช่ไหม
ได้
ทุกคน
มันไม่มีอะไรปกปิดแล้วล่ะ
ว้าย
อุ้ย นักพี่พีใส่หน้าปัดเขียวขึ้นเหมือนกันนะคะเนี่ย
จริง
ได้ไหม โอเค
เอ
เดี๋ยวถ่ายกับฉันให้ฉันเลยฉันบ้างสิ
อ
นี่นี่คิวคิวรับมอบนาฬิกาทองคำ
ไม่หนูจะถ่ายกับอันนี
อันนี้เหร้อ
หนูยังไม่ได้ถ่ายกับอันนี้เลย
อันไหนครับ
เอาวีดแล้ว
เพชรน่ะ
เดี๋ยวจะให้เราตีละ
อยู่ดีก็วีด
โอ้ถ่ายแต่นาฬิกาทองเลยไม่ได้ถ่ายกับเพชรกับเงินอะไรอะไรก็ไม่รู้
ไม่ค่ะเขินโอเคทุกคนไม่ปวดหัวนะถ้าอดหญิงตามไม่ได้เลยแง่แง่เพลงไม่ได้
เพชร
เพลงไม่ได้จริงหยุดเปิดเถอะบอกเขา
เพลงไม่ได้
ไม่เพลงดี
เออ
ยิ้มถ่ายนะ
<laughs> ทุกคนเป็นอากาศพี่พีทหล่อถ่ายกุหลาบได้ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายกุหลาบนะคะ
เฮ้ยไม่เอาถ่ายดีกว่าถ่ายกับกุหลาบใช่ใช่ใช่
อืม
เออขึ้นเลย
โอ้โห
แขนบนกุหลาบใช่แขนบนกุหลาบ
อุ๊ยขอบคุณนะคะไอเดียแล้ว
เออ
โอ้โห พูดตรงนะปกติอะแก้มบุ๋มอะก็แค่อะไรรู้ป่ะ
โอ้โหอ่ะดูนี่ก่อน
สำเพลง
สำเพ็งเดินซื้อฉ่ำ
เธอเธอไม่ต้องให้ขนาดนั้นฉันเห็นกล้องเธอ ว้ายสวยมาก
อือหือ นิ้วส่งมือมือส่งนิ้ว ส่งแขน
จริงดอกดอกไม้ส่งขนแขน
ไม่คิดว่าหญิงเป็นคนอย่างนี้ปะ
ตลกดี
บอกก่อนนะหญิงว่า
ตลกดี
ยิงได้ได้หัวใจมานะจากใครไม่รู้
มาเร็ว
อุ๊ย
ว้ายผู้ชาย
ค่ะ เอานี่ พี่พีทเพื่อนร่วมงานให้หนู
ผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงค่ะ มือพี่พีทสวยมาก ถ่ายคู่กับแผนพี่พีทด้วย อ๋อ เดี๋ยวเรา
เออ
มามาอ่ะ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆได้ปะ
พาดกันหน่อยค่ะ
พี่พีทเอาเอาใส่นาฬิกามาหน่อย
งั้นพี่พีทเอามาพาดคู่หน่อยค่ะ เอาละ
คิวต้องไปยืนยืนฝั่งไหนวะ
ใส่นาฬิกาด้วยดีมาก
ไม่ได้แต่ว่าพี่บุ๋มพี่บุ๋มอยู่ไม่นิ่งเพราะว่า
อ่ะ
โอเคทับดอกไม้พังเลยพี่พีทำให้มันเออ
เออ
พี่พีทำดอกไม้หนูเบาๆเดี๋ยวโทษ
คุณพี่เขาชอบแนวนอนแต่ฉันชอบแนวตั้ง
พี่พี่บุ๋มเอานิ้วออกมาเออ
ไม่ได้ป้าขอโทษนะคะพี่พีทเอาเอาซ้อนนี่ได้ไหม
เออ
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
อุ้ยบังเพชรหมดเลย บังเพชรที่นิ้ว
ไม่อยากไม่ได้โชว์ฟัดแหวนแหวนเชยแล้ว
อ๋อโอเคโอเคอยากโชว์นี้
แหวนเอาแล้วส่วนทางเทศกาล
สวยพี่พีทรูปนี้ปังมาก
อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
โอ้โห
พี่พีทไม่ต้องโฟกัสอ๋อต้องโฟกัสตรงมือนี้มันจะถึงชัดหมด
มีคนบอกว่าอย่าบังแหวน
มันไม่
อันนี้มันเป็นวาเลนไทน์ของเขา
เออไม่ได้มาขอแต่งงาน
อยากดูแหวนค่อยไปดูงานแต่งนะคะ
พี่พีทใส่สีน้ำเงินไอ้สีเขียวสวยนะเนี่ย
สวย
ตอบรับด้วยว่าสวยแต่ถ้าหนูใส่แฟงอะ สวยไหม
ปังมาก
อาร์ เอ็ม
อุ๊ย
ใหญ่ปะลองใส่ดูดิ
ไม่เอาตลก
พี่บุ๋มแมนมาก
ใหญ่มาก
ไม่ได้
ผู้ใหญ่บ้านมาก อยากจะถ่าย
เหมือนคนพยายามปะ
ใช
อันเนี้ยเห่มือนคนพยายามปะ
มันไม่ได้อะมันไม่ส่งเรา
ไม่ได้
อันนี้ส่งไหม
ไม่ส่ง
ไม่
นาฬิกาส่งมือมือส่งนาฬิกา
อันนี้
ไม่
ไหม
อันนี้เหมือนไอ้นี่
ส่ง
อ่ะถ้าเปลี่ยนเป็นข้างนี้ส่งไหม
วาย
ส่ง
นิ้วส่งมือมือส่งแขน
เส้นเลือดส่งต้นแขนนึกออกปะขนม
แล้วถ้าข้างเนี้ย
โอ้
ฮะ
ตัดเส้นเลือดปะ
ข้างนี้เหมือนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
ฝึกผู้หญิงที่เป็นแบบทรงซ้ออะ
โอ้ย
เหมือนทรงซ้ออะ
อ่ะถอดเถอะพี่
ที่แบบคนเพิ่งรวยเพิ่งมีกระตังแล้วอยากใส่อ่ะ
เขาไม่น่าเหมาะกับหนูอันเนี้ย
โชว์แหวนสวยๆฮะมันบ่ได้ เออ ทุกคนบอกว่ามันไม่ได้ อันนี้ส่งกลับค่ะ
แล้วข้างนี้คะ
จริงเหรอคิวคิวรู้เลยเหรอว่าพี่บุ๋มจะได้เพชร
ส่งเข้าธนาคาร
เธอดูอันนี้อุ้ยพี่บุ๋มอันนี้เห็นชัดเลย
ใช่เพราะรู้คน ทุกคนรู้เพราะ
ว่าเป็น เค พี
เพราะช่วงหลังๆที่พี่จะซื้อแต่คอเพชรให้อะไรอย่างเงี้ยจะให้ใส่นู่นนี่นั่น
นี่
ก็เพราะว่า
อุ้ยแล้วอันนี้พี่
หรือว่า
พี่ผมยังรู้เลย
พีทเรียงนะอ่ะ
ไม่คือคือความถี่ในการใส่อ่ะ
อวดหน่อย เห็นเพชรไม่ไม่ตาวาว
พี่บุ๋มว่า
เมื่อกี้เห็นเงินแล้วตาวาวกว่า
ได้แล้ว
จริงเพราะนาฬิกาเขาจะใส่แค่แบบ
เพลงไม่ได
เขาไม่ได้ติดนาฬิกาเหมือนแบบเราอะ
้
ไม่แต่อันนี้สวย
พรุ่งนี้เป็นข่าวทุกสำนักแน่นวน
สวยมาก
นวล นวลละออ
ผมทำลายโบยักษ์พี่เหรอ
พี่เอารูปออกมาเร็วเอารูปออกมาเร็วใช้เวลาอีก
เดี๋ยวเอาที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวคืนนี้ค่อยแต่ง
โอ้ย
อ่า
โอ้ยมันช้ามันเอาอ่ะ
ต้องต้องลงคืนนี้เหรอ
เออ
อันนี้อ่ะอ่ะ
เออ
เราเราเพิ่งลงงานไป
ไม่คืนนี้แต่ว่า ก็แต่ก็ขอไง
ใช่ใช่เราลง
ขอวันนี้เลยไม่ได้หรอ
ลงลงงานให้คนเห็นบนฟีด
คิวลงมาถูหลังอะ
โอ๊ย
อะไรนะ
พี่บุ๋มพูดจาเดี๋ยวมันริวปูงั้นเอาเอาเซตแรกมาก่อน
อาหารไทยเหรอคะค่ะ
นี่ไงเห็นเห็นสียังเห็นสียัง
ขอรูปหวานๆหน่อยค่ะ
อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ดิเงินมันตั้งใจทำแบบเนี้ย
เจ้าหญิงหัวคอพักเนาะ
แล้วพี่พีท
อ่า
พี่คิวมีแฟนยังครับหวาย
แล้วมันแรงตรงที่ต้องปอก
ผู้ชายเหรอ
ใช่
วายโสดค่ะทำเป็นทุกอย่างเลยนะคะถ่ายรูปก็ได้
โอ้ย
จริงๆใครใส่นาฬิกา
ไหนมาดูนี้หล่อเปล่า
ใครใส่นาฬิกาทองก็ขึ้นร้อย
แล้วกลับ
ผู้ชายคนไหน
คิวใส่ คิว
อ่ะส่งมอบ
ขอบคุณค่ะ
เราเอาไปทาบตรงดอกไม้ไหม
อุ๊ยเหมาะอ่ะ
หล่อมาก
มันดูแมนแมนเหมาะสำหรับแกอ่ะ
แล้วแล้วหญิงหญิงเมานี่หญิงได้อะไร
ไม่อยากจะอวด อ่ะ พี่ก็อยู่พี่บุ๋มไล่อีกสิ ฉันได้นี่ค่ะ พี่พีส่งมอบหน่อย ซึ่ง
ซึ่งมีเอามาให้คิวแต่ว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
เป็นของ <laughs> ขอโทษนะ
ชัวร์มาก
เพราะว่าอะไรนะเพราะคิวทำไมนะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอคิวอีก
ขอโทษนะแก
ไหนเอาไปดูผู้ชายคนนั้นซิหล่อหรือเปล่า วาย
เห็นแต่เขาใส่สูทอ่ะ
ไหนดูซิขอส่องหน่อย
พี่พีทแอบดูสีดูอะไรก่อน
ตายห่าละจะมีผัวแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ได้ดูเขาเปิดก็เห็นว่าสีเขียวน่ารัก
ตื่นเต้นว่ะ
จี้ตรงซอง
พี่ชอบไหม
<laughs> ซึ่งตรงซอง
ชอบติ ดูก็อะไรที่เป็นนาฬิกากูก็ชอบหมดนะ
ใช่ค่ะ คาดเอวคุณอุ๊ยคุณคิวก็สวยอะต่อไหม
คิดซึ้งอ่ะหนูเห็นตาพี่พีท
อะไรนะ
เห็นตาพี่พีท
ไม่แต่เขาดีใจที่มันเป็นสิ่งที่หนูให้
หรือพี่พีทแสบ หรือพี่พีทแสบตาเมื่อกี้
จริงๆอะไร
ขอลูกคู่หน่อยนะคะเต็มไปหมดเลย
พี่พีทแสบตา
อะไรที่หนูให้เขาก็ดีใจ
อยากได้ซอง
ไม่ได้ค่ะ
หรือพี่พีทแสบตา
ไม่บอกว่าพี่พีทอันนี้ซองนี้ใส่เท่าไหร่ที่ต้องใส่อีกหนึ่งเท่าเพราะว่าได้เลท
อ่าได้
โอ้
ว้ายเดี๋ยวถามหญิงนะคะเนี่ย เดี๋ยวแอบหลอกถามนะคะเนี่ย
ร้อยเดียว แกได้เอาสองร้อย
อ๋อน้อยอ่ะ
แหมพี่ผมก็ใส่ให้คิวจุกอยู่นะเอ
อยาก เอ้ยขอบคุณค่
อ
จริงเหรอ
ะ
มันจะใส่ให้สามเท่าเลย
จริง
วาย
จริงไหมเนี่ย
งั้นก็ต้องได้แสนแล้วแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
หุยทุกคน
พี่มีพูดผ่านไลน์แล้วนะ
เอาอย่างนี้นะพูดผ่านไลน์แล้วพี่บุ๋มใส่ให้หนูห้าพันสามเท่าคือหมื่นห้า
หนูใส่ให้ห้าพันจริงๆให้คิวอ่ะ
เหรอ อ่าเดี๋ยวใส่ให้
ถ้าพี่เก่ง
ว้าย
พี่พีท
อะไร
จริงมาเนี่ย
ถ้ามันเกิดเรื่องของหนูที่เหลือมันได้เก้าหมื่นอ่ะ
หนู ถึงพี่จะ
ตายแล้ว
อันนี้ของวาเลนไทน์
ถึงเขาจะเปย์ผู้ชายเลยอยู่ได้เป็นกล่องเชอรี่เลย
พูดก็พูดนะ หมื่นห้าห้าพันได้ค่ารักษาเข่าแม่แล้วพอแม่จะพาแม่ไปฉีดน้ำข้อเข่าอยู่สองหมื่น
ดีใจไหม
โอเคเดือนนี้รอดแล้ว
เลือดร้อนแล้ว เพิ่งพูดกับพี่บุ๋ม
พี่พีทบอกว่านี่อะไรที่นี่เขาถ่ายเงินฉันเหรอ
พอพูดกับพี่บุ๋มว่าแม่บอกว่า
แล้ว
ก็เลยบอกแม่ว่าจะไปฉีดเข่าวันไหนบอกนะจะได้เตรียมเงินถูกว่าเดือนไหน
โอเคไปไหนอ่ะพี่
โอเคทำไงอ่ะถูก
สักขีพยาน
เค้กอยู่ไหนอ่ะ
สองพันคนสองพันห้าร้อยคนเป็นพยาน บ้า
บ้า ก็ได้หนูก็ดีใจ
ก็ก็ร้องไห้อยู่
ร้องไห้เลยเหรอ
อาจจะร้องไห้เลย
อาจจะร้องไห้เลยนะ
อาจอาจจะต้องแบบหยิกตัวเองว่าอย่าร้องอย่างเงี้ย วันเกิดใครเหรอคะหา อะไรงานมาไม่ทันน่าจะมีคนอัดทำไมเพลงมันน่าสงสารจังจริงน้อยอ่ะ
ไม่เพราะว่าตอนแรกอะจะรับงานนึกออกปะ
ใช่อ่ะเล่าสิ
ใช่
เออแล้วก็เลยไม่ได้จองร้านอะไรเลยแล้วพี่พีบอกว่าให้ไปกินแบบโอมากาเสะแล้วมันแบบเป็นโต๊ะรวมกันหลายๆคนอะไรก็
แต่ร้านร้านนี้ก็ดี
แล้วเราเสียงดังนึกออกปะ
รู้สึกว่า ไม่อยากอะไรรู้สึกว่าแบบมันจะคุยไม่สนุกมันก็แบบไม่มีประโยชน์มันก็ไปจองห้องธรรมดาอะไรก็ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเกรงเนาะ แต่ห้องแบบนี้ก็ private แล้วก็เสียงดังได้อะไรได้
ความจริงเขาอาจจะด่าเราอยู่ก็ได้แต่เราไม่ได้ยิน
เอา
นั่นแหละ เพื่อนก็
พี่บุ๋มได้อะไรคะรอดูคลิปถ้าใครมาไม่ทัน
ฮะ มันมีอันเดียวเหรอพี่บุ๋ม
ฮะ มันหล่นหรือเปล่า
นี่มันมีงานหนึ่งค่ะ
มีมีสอง
อ๋อโอเคค่ะ ใช่
พี่คิวพูดหน่อยหน่อยคิวพูดว่าพอค่ะโอเคค่ะ เอ๊ะเมื่อกี้อยากใครตรงไหนนะ
มีตรงไหนหรอ ช่วง
ให้อะไรพี่จุ๋มคะ
ให้ตังไง หมายถึงวันนี้ให้อีกเหรอ
เขาให้ตังค์อยู่แล้ว
ตังให้ตัง
ถ้าหญิงให้อะไรแฟนคิวคะไม่มีนอยอ่ะ
ไอคิวไม่มีให้หญิงเหมือนกันน่ะ
พี่บุ๋มพี่พีรีบลงคลิปที่ถ่ายนะคะ <laughs> วาสนาผู้ใดเนาะ
ฉันตัดไงอะใน TikTok
ต่อเลย
หรอมันได้ใช่ไหม
อืม
มันต่อแยกได้ใช่ไหม
ต่อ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 ไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้คือพี่พีฟังนะเป็นผู้บริหารทำงานรับเงินจ็อบรับจ็อบเสริมในการไปออกอีเวนต์คู่กับพี่บุ๋มมีเวลามานั่งทำ
พี่พีท เอากลับบ้านไปเลย
แล้วเอาไปติดไว้บ้านใหม่
บุ๋มจะไม่ทนแล้วนะ
เอาไปติดไว้บ้านใหม่ได้ไหม
ชอบ
บ้านเจ็ดสิบแปดล้านน่ะ
ชอบอ่ะ
เจ็ดสิบแปดล้านไม่ใช่ปลายทางค่ะจุดเริ่มต้น
จบล้นต้นเจ็ดสิบแปดล้านน่ะ ไม่เขาไปท่ากับร้านค้าด้วยเมื่อกี้ คือแล้วก็ยังมีเวลามานั่งร้อยเรียงวะแล้วมีเวลานั่ง
เขามีเวลาได้ไง
อัดคลิปนกติดกรงแล้วไปเข้า
ในขณะที่ ในขณะ
CapCut คือ ทำไมเวลาเขาเยอะแล้วเวลาพวกเราไปไหนกันนะ
เขามีน้ำเปล่าให้
นอน
นอนเหรอ
กินไหม
นอนก็นอนน้อยนะเป็นเซฟเดิมอยู่เนี่ย
โอเค
พี่พีเป็นคนแบบ
ขอน้ำแข็งเขาหน่อยได้ไหมอะพี่
เอาใช้เวลาคุ้ม
คือเป็นคนพูด
ขอน้ำแข็งเขาหน่อยได้ไหม
เออพี่พีเป็นคนที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงโคตรคุ้มเลยอะทำได้ไงอะ คือตอนนี้นั่งอัดคลิปในแคปตัดคลิปใน CapCut ด้วยนะ แล้วถามว่าพี่พีทว่านอนมาละกี่ชั่วโมงคะ
น้อยอะ จริงๆนอนน้อย
แล้วทำไมพี่พีทไม่เป็นเซฟเดิมบ้างอะ
ทำไมเราต้องเป็นอ่ะ
อ๋อเพราะพี่พีทออกกำลังกาย
แต่หนูยังเป็นเลยอ่ะ
สวยนะ
สวย
ส่งให้คิว อีคิวไป เป็น
พี่พีทเรียก อีคิว
หนูยังไม่ทำแหวนให้พี่พีเลยอ่ะพี่จะเอาลงจะเอาเป็นแหวนอะไรอ่ะ
อ๋อพี่อีคิว
อะไรนะ
พี่พีใช้เวลาคุ้มมากแกจริง
จะเอาเป็นแหวนเพชรไหม
แหวน
เขามีเวลาไปนั่ง
คล้าย
พี่พีทเนี่ย
อ่ะ
ๆเนี่ย
แต่งอะนะ
ใช่ต้องใส่วงใหม่ด้วยเหรอ
คือไม่เอาแล้วเอาแค่นี้เหรอ
อี คิวมา อีคิวคือเพื่อนเขา
เอาใส่พานไม่เอาแค่นี้
ไม่ต้องหรอ
ฮะ ใช่ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะหรอไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
แล้วให้หนูเอาไปใส่พานคืนนี้เหรอ
เดี๋ยวค่อย อ๋อไม่เห็นเป็นไรเลย
ตอนสวมแหวนนะนะ
คืออะไรอ่ะ
ใช่
เพชรสวยมากว่ะ
ใช่
มันควรจะ
สวย
แบบสวย
มีเพชรคิวเขาแต่งมันก็ควรจะทำเพชรให้เขาใหม่ปะเขาบอกเขาไม่เอา
มาก มา เอา
แล้วใส่คาเทีย
ไม่รู้ไม่เคยแต่งงาน
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยแต่
จะรู้หรอต้องทำใหม่พี่พีทแหวนแต่งเขาบอกต้องแต่งทำใหม่อีกหรอ
ไม่ต้องปกติที่เพื่อนก็ไม่ก็ใช้แหวน ที่
ขอ
ใช่แต่ว่าเราก็ใส่เป็นเส้นอย่างอื่น
อา
เออ่ สร้อย
แต่หนูไม่ได้ใส่นะปกติไม่ใส่สร้อยเลย
เอาทุก ทำใหม่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช
งานเย็นไง
่
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
เขาปิดคอ
ยังไงพี่พีท
ถ้า ใส่ตอน อันนี้ก็ได้
ตอนไหนคะ ไม่ถ้าพี่พีท
เราก็ชุดไทย
ถ้าพี่พีทจะให้ใส่อ่ะพี่พีทต้องส่งเครื่องเพชรมาให้หนูดูเขาจะได้ปักให้มันเข้ากันหรอปะ
แต่คือ อืม
ไม่ได้มีชุดหนึ่งแม่จะให้
ก็ไม่ให้พี่บุ๋มเห็นไง
ไม่งั้นก็ได้เราแถลงข่าวใส่แล้วแถลงข่าวชุดแหละ
ตอนแถลงข่าว
แถลงข่าวเลยยังไม่มีชุดตอนเนี้ย
ก็อันนั้นไง
ก็ใส่ไม่ได้มันเป็นของคอก็อาจจะยังไม่ confirm เราอาจจะต้องไปหาใหม่ จากแบรนด์อื่นก็ได้
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยว
เพราะอันนั้นก็เป็นของคอใส่เพชรไม่ได้
อะไรแล้ว
แล้วก็อาจจะต้องหาชุดใหม่
ชุดนั้นถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้
ต้องมีแหวนแต่งอีกเหรอใช่เหรอ เขาบอกว่าของพี่บุ๋มสวยแล้วไม่ต้องทำหรอกทำแต่ของพี่พีทดีกว่า
เขาไม่ยอมเลย
ทุกคนรอดีเซ่ว่ะอุ๊ยเดี๋ยวจะ ถามพี่พีทด้วยเขาจะซื้อพี่พีทเถอะ
ซื้อเข้ารวมก่อนไหมอย่างแรก
ซื้ออะไรนะ ซื้ออะไรนะ
ไหลรวมไง
อ่า
วันเดียว
พี่พีทเอารูปสัตว์แรกมาก่อนเลย AirDrop มาให้เลย
AirDrop รูป
เซตแรก
ที่ถือดอกไม้เหรอ
เธอพี่พีทถ่ายรูปให้ฉันสวยปะ ขออวดหน่อยพี่พีทถ่ายรูปดีมาก
เราเก็บตังค์รอบไป
เก็บแล้วสั่งแล้ว ไปแล้ว
พี่พีทถ่ายรูปให้ไอคิวด้วยทุกคน
ไปไทยอีก แล้วมาก
หนึ่งรูปกดแบบเผลอๆ
สิบกะลัด
ได้
สิบกะลัดคือกี่บาท
สวยนะคะเนี่ย สวยจริง เพราะหนูหลบกล้อง
หา
สวยจัง เดี๋ยวจะลงใน ไอ จี ว่าพี่พีถ่ายรูปให้ วายธิดา
อะไร
ถ่ายให้บ้างสิรูปคู่พี่พีสามคน
มาสิ
กล้องใหญ่พี่พีพี่พีขอกล้องใหญ่อีกรอบได้ไหม
ได้
อยากเก็บไว้ดู
นี่ออก
หมายถึงว่าจะถ่ายกับ
เก็บอะไรหรอ
ถ่ายกับพี่พีกับพี่บุ๋มอะ
สามคนอ๋อ
อ๋อตอนแรกพี่ผมเอาคิวถ่ายรูปคิวก็เลยเอาหญิงมาถ่ายรูป
ไม่ใช่ พี่บุ๋มชวนเมื่อวานแต่วันนี้มีคนไหนให้พอดีไง
อ๋อ เอาทำไมมุมนี้อ่ะลอง
เอาเอามุมไหนดี
ตรงนี้เหรอคะ
แสงว่าแสงได้ไหมลองต้องลองอ่ะเวลาแสงมันตกไม่
หนูชอบมุมนั่งอ่ะ
ไม่เนาะ
มั่นใจ
แต่พี่พีทหน้ามืดนะถ้าเกิดพี่พีทยืนอะ
อ่ะนั่งกับพี่นะพี่ไม่
ไม่ต้องฉันดูตลกปะฉันดูรู้ว่าย่อปะ
ไม่ ไม่หนึ่งสอง อีกรอบหนึ่งสอง พี่บุ๋มหน้ามืดต้องหรือว่าต้องนั่งตรงนี้ ไฟมันตก
เบอร์หรือเปล่ามันต้องหาจุดตรงกลางไม่รู้ว่ากล้องเนี้ย
นี่อ่ะฝั่งนี้อ่ะ
ดูตรงไหน
มันต้องไม่รู้ต้องบอก
เอามีใครอยากได้ e-tag ไหม
เต็มหมดแล้วค่ะเออพี่พีท
หนู เฮ้ยของเป็นบริษัทได้ไหม
เป็นบริษัทเนี่ย
ได้ค่ะ ถ้าเป็นใบกำกับภาษีใช่ไหมคะ
เฮ้ยเกือบได้แล้วนะคะเนี่ย
ใช่
แต่แค่ขาดแสงหน้าพี่พีท
หน้าพี่บุ๋มเป็นอีกครึ่งหนึ่งด้วยอ่ะ
เออ
เออมือถือฉันอยู่ไหนวะ
นี่
ถ่ายไปได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ที่เคาน์เตอร์
เขาบอกว่ามีแหวนชุดต้องเปิดคอใส่สร้อยเพชรใช่ถ้าถ้าเกิดพี่พีทต้องให้ใส่สร้อยเพชรต้องเปลี่ยนชุดใหม่ เดี๋ยวเราใส่ชุดวันแถลงข่าวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหาใหม่ ต้อง ต้องทำใหม่แหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ
แต่ตังค์
จอยใช่ใช่
เอาเสียงคน
อ่ะคิวกับพี่บุ๋มก่อน
เจอ
ขอบคุณนะป๋า
ที่อยู่เนาะ
นี่พี่บุ๋มสวย
ใช่ค่ะที่อยู่ในการออก นี่อันบนค่ะนางร้าย
อ่ะเดี๋ยว
อันบนสวยครับ อันบนสวย
จะอะไรก็จะเปลี่ยนอะไรก็เดี๋ยวไปทางนู้นสิ
จริงมันไม่เคยอยู่นิ่งเลยอ่ะ
เออระวังคนอื่นเขาอ่ะ
เออ
ก็ยังสูงอ่ะ
อ่ะพี่พีทรับมา
พี่พีเข้าค่ะ
ชัดไหม
ชัดค่ะ
ชัดเหรอคะ
ชัด
ไม่ต้องเอาเต็มตัวนะ เพราะย่อ
หนึ่งสอง ได้อยู่ อีกรอบ โอเค
ชัดหรือเปล่า
ชัด เช็คก่อน
Korea Style เวอร์ฉันดูสูงสุดเลยตอนนี้
ใช่
หญิงถ่ายรูปเก่งนะ
แปลก
อ่าพี่พีไปชมหนูเลย
ใช่พี่พีท
ไม่เพราะไม่เบลอเลย
หญิงเป็นในนี่
ดูให้ดีก่อน
ฮะ
หญิงเป็นมือถ่าย
ให้คิวเถอะถือนาฬิกาทองเหมาะกว่าคุณจัสมินกล่าว
หรอ วันหลังชวนหญิง
อ่ะพี่พีเป็นไรอ่ะ
ชัดมาก
ดูรูปอื่นๆก่อน
จริงๆชัดทุกรูป ชัดทุกรูป
เนี่ย
คือต้องหาให้ชัดไม่ได้เลย
ชัดจัง อุ้ยพี่ต้องออกมาแล้ว
<laughs> สวย
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ มันดาวน์โหลดยากแต่ว่าถ้ามันไปเสียบไปจุ๊บอะมันง่ายอะ
ลืมทุกคน
ทำไมมันเบลอหรือมันไม่ชัดหรือปะ
แสงมันน้อยปะ
แสงมันเหมือนจะสวยนะแต่แบบหน้าแบบแสงลงปาดข้างนึงอะไรข้างนึง
นี่ไงชัดละ เจ้าหญิงถ่ายด้วย
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะ หายแล้วเมื่อกี้เบอร์ใช่ไหม
ดีใจไหม
ดีใจ
เออรูปสองพันสองร้อยหกสิบเอ็ดละ
พี่พีทดีใจไหม
ของเท่าไหร่นะ
สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ดแต่ตอนแรกมันสองพันแปด
ต้องไปนั่งติดฟิล์มเนี่ย
เดี๋ยวต้องเอาไปติดฟิล์ม
ก็ต้องรอเนี่ย เราเจอเวลาอยู่
ติดฟิล์มไหนนาฬิกาเหรอ
เออนาฬิกาให้พี่บอลเอาไปทำให้
อีกแล้ว
แต่หนูใส่อันนี้ตลกมากอะ
ใช่ปะ
ไม่เข้าเลย ไม่เข้าสุดๆอะ
แล้วมันมีแบบเป็นมันเป็นคนร้านหนึ่งมีซีลครบทุกจุดเหมือนเขามีซีลใช่ป่ะแต่ว่ามันเป็นโรเล็กมันมีเป็นนโยบายที่แบบต้องแกะใช่ไหมพี่พีท
ใช่ใช่
แล้วมีซีลเขาต้องมัดจำหมื่นหนึ่งแต่ไม่เป็นร้านค้าพี่หมูบอกว่าไม่เอา ไม่มัดจำก่อนหนูก็แบบเออก็กลัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่สะดวกนัดรับค่ะ ไม่ไม่ไม่สะดวกหมายถึงว่าไม่สะดวกแบบไม่มัดจำก่อน ตอนแรกพี่หมูว่าจะเปลี่ยนอย่างอื่นละ
ชอบตอนกบเห็นกล่องเชอรี่มากฉันดูร้อนเงินเหรอแกก็ไม่นะ
จริง ก็เลยนั่งหาใหม่ได้แบบวินาทีสุดท้ายเวอร์
ตาวาว
ไม่อะไรก็ดีใจได้รูปก็ดีใจ
แต่ได้ผิดได้นั้นพี่พีคือลองคาดหมายไง
อะไรนะ
ได้นาฬิกา
ไม่ปีหน้ามันหนูไม่มีให้มากอย่างนี้นะ
ไม่ปีปีหน้าพอพอแต่งงานกันแล้วได้แต่ดอกไม้
หนูพูดก่อนนะ หนูเหรอ ไม่แต่งอยู่ไปเรื่อยๆ
เหมือนเหมือนที่เขาชอบทำหน้าริชาร์ดมิล
เป็นเงินแทนน่ะเหรอแล้วให้ไปซื้อเอง
อ๋อมีลูกให้เป็นของขวัญ
ว้าย
ใครมีลูกให้เป็นของขวัญ
มีมีคนเขียนไง
หนูหรือพี่พีนมีลูกให้เป็นของขวัญ
มีเพราะเพราะมีลูกให้หนู
อ๋อหนูไม่ต้องท้องอีกหนูลำบากเนาะ หนูเหนื่อยด้วยอย่าง
<laughs>
ไม่พี่พีทจะเป็นผู้ชายคนแรกที่ท้องได้เพราะว่านวัตกรรมเกษมราษฎร์
นั้นน่ะ เอาไหมล่ะ
เมื่อกี้เขาพูดอยู่พี่ผมไอ้พี่อะไรนะ
จะมีลูกให้ฉัน
เออ
ไปแล้วนะครับ
คิดดูดิถ้า
เอาพัดกดเลย
ถ้าหนูท้อง
นะบายบายนะเหนื่อยแล้ว
พี่พีทไม่ได้ถือ
ไปเถอะ
ไม่ ไม่ใช่ใช่ใช่ทุกคนจะได้ไปนอนนี่สี่ทุ่มแล้วครับ
จริง ทุกคนต้องไปอยู่กับคนรักของตัวเองแล้ว
ไม่ใช่นะของเยอะเราต้องมีมือถือของ
เอา Happy Valentine's Day
ต้องบอกพี่ บอลให้มาช่วย
ทุกคนนะครับ
พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้